สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามชม และให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ เมื่อน้ำแข็งละลายคนก็เริ่มออกไปฝึกนั่นฝึกนี่ตามประสาคนเมืองหนาวค่ะ
โหล่องเรือค่ะเพื่อนๆเขาออกฝึก กันแล้วค่ะ เพราะว่าน้ำแข็งมันละลาย แล้วเขาก็ออกมาฝึกเป็นการออกกำลังกายค่ะ แล้วก็มีเรือ ใหญ่คันหลังเนี้ยค่ะ ที่ตามหลังเนี้ยค่ะ เขาจะต้องคอยติดตาม support แล้วก็ดูแล คนที่ฝึกค่ะ เพื่ออันตรายหรือเป็นอะไรเขาก็จะได้ช่วยเหลือ ก็เหมือนกับ เป็นยามค่ะ เป็นยามหรือว่าเป็นพยาบาล คอยช่วยเหลือค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญเคยไปแจวครั้งหนึ่งค่ะ แจวเล่นๆค่ะเพื่อนๆ ไปกับเพื่อน แต่ก็นานแล้วค่ะ สนุกมากเลยค่ะ พออยู่กลางน้ำมันรู้สึกแปลกๆ ยังไงก็ไม่รู้นะคะ บรรยากาศก็ดี ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ ทิวทัศน์สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ในน้ำไม่มีน้ำแข็งเลยค่ะ มีแต่บนบกค่ะ เดี๋ยวให้ดูบนบกนะคะ น้ำแข็งเหลือนิดหน่อยค่ะ ฝั่งแม่น้ำค่ะเพื่อนๆ